สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้ว ไอ้สิครับ ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนสิ ปิดตำนานจริงๆครับ นะ ผมดูทรงแล้วนะครับนะ เอ่ยชื่อเขาเต็มๆ แล้วก็หาว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ ทำอะไรมันไม่ได้เหรอ ผมถามหน่อยดิ ทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ ไอ้สี่ ไอ้เชือกเนี่ยในนิทานเนี่ยย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง สุดเทือกนะครับ ทองเปลวในนิทานเรื่องนี้ครับ ได้ออกมาไลฟ์สด นะครับไอ้ขาหมูได้เข้าไปเตือน ก็ไม่ฟัง คนประเภทนี้ไม่ต้องไปเตือนนะครับ ผมไม่เข้าใจคนที่ดำเนินคดีฟาร์มอยู่ ทำไมต้องปล่อยให้คนชั่วๆอย่างนี้ลอยนวล ทำไมไม่ทำเรื่องคัดค้านการประกันตัวทำไมไม่ทำเรื่องเหมือนที่ กุมารแค่ทำกับผู้หญิงคนหนึ่งกาสเลอร์ นะครับ ศาลท่านท่านดูแล้วท่านคิดได้ว่า ถ้าเอาคลิปหลักฐานไปให้ศาลไปคัดค้านการประกันตัวเนี่ย นะครับ อาจจะ ติดคุกได้เลยนะครับนะจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆนะ นะครับ คัดค้านการประกันตัวทำแม่งทุกเรื่องส่งคลิปไปให้ นะครับส่งคลิปไปให้ส่งคลิปไปให้ ไม่มีความสำนึก นะครับ ผมดูแล้วมันไม่มีความสำนึกเลย เอ่ยชื่อที่อยู่เต็มๆเลยนะครับนะ นะครับ ไม่ต้องให้ถึงมือผมแล้วเนาะผมดูทรงแล้วไอ้เนี่ย นะครับเพราะว่า ผมดูทรงแล้วเนี่ย อนาคตติดคุกครับ จริง แต่ช้าจะเร็วอะครับมันอยู่ที่ ผู้แจ้ง จะมีเทคนิคหรือจะมีกลยุทธ์ยังไง ในกรณีแบบนี้ผมได้ปรึกษาทนายนะครับผมได้เคยคุยกับทนาย นะครับ ทนายบอกว่าให้ฟ้อง ให้ฟ้องเยอะๆแล้วก็ให้ ไปคัดค้านการประกันตัวแล้วก็ได้นำให้นำคลิป นะครับ ไปเสนอต่อศาลให้ศาลเห็น นะครับอนาคตศาลที่จะไม่รอลงอาญาค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์สูง ครับเราฟ้องวันไหนคลิปนั้นวันที่เท่าไหร่มันด่าเราทุกวันก็เอาคลิปไปทุกวันนะครับนะ เอาไปให้ศาลดู นะครับ เอาไปให้ศาลดู นะครับแต่ดูทรงแล้วเวลาคงเหลือน้อยครับ นะผมดูทรงแล้วเวลา เวลาของลูกเทือกนะครับในนิทานเรื่องนี้ก็คงจะเหลือน้อยแล้ว ตอนนี้มันปากเก่งให้ปากเก่งไปครับ นะแต่เวลาของเองก็เหลือน้อยแล้ว นะครับเวลามันมัน มันจบแล้วครับดูทรงแล้วมันจบแล้ว ติดคุกไม่เข็ด นะ ติดคุกไม่เข็ดโดนคดีฟาร์มไม่เข็ดไม่มีความสำนึกเลยนะครับ หน้าตาไม่มีความสำนึกเลยนะครับนะ ลูกเทือกของแม่จ๋า ในนิทานเรื่องนี้ นะ ลูกเทือกของแม่จ๋า นะครับ ไม่นะผมดูทรงแล้วเนี่ยนี่นี่ยังไม่สำนึกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังออกมานั่งด่าเขาอีกเนี่ย นั่งด่าเขาไม่ว่านะ ลามปามมาหากูด้วยกูไม่ให้ฆ่ามึงหรอก ไม่ต้องถึงมือกูหรอกเจอสองคนนั้นก็คงจะเอาอยู่มั้งดูทรงแล้ว กูไม่อยากจะลงไปเล่นอะไรพวกมึงหรอกแต่บางครั้งเนี่ย แต่บางครั้งกูดูแล้วเนี่ยมึงมึงไม่ใช่ไง นะครับมึงไม่ใช่ไง อืม นะครับ มึงไม่ใช่ไง นะครับ มึงไม่ใช่ไง ก็ฝากให้มึงคิดพิจารณาด้วยนะครับนะ ในนิทานเรื่องนี้ อะไรที่มึงหยุดได้มึงหยุดเถอะว่า นะครับ อะไรที่มึงหยุดได้มึงหยุดเถอะว่า อืมเชื่อดิ แต่กูดูลุงดูแล้วนะผมดูแล้วครับโอกาสที่จะติดคุกค่อนข้างจะสูง นะครับผมดูแล้วว่าโอกาสที่ติดคุกเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่สูงมากๆครับ เพราะว่าพฤติกรรมที่ ตัวเองโดนเนี่ยผมดูแล้วนะ ค่อนข้างที่จะ ไม่รอดเพราะโดนหลายคดีจัด มีประมาทในการโฆษณาพรบคอมพรบคอมนี่โคตรหนักเลยนะผมบอกเลยให้ว่า นะครับพรบคอมนี่มันหนักนะ จริง นะครับพรบคอมนี่มันหนักนะ อืม เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะถ้ามึงยังไม่หยุดนะ กูดูทรงแล้วยาว จริง นะครับดูทรงแล้วยาว อืม เทือก หลอกเงินแม่เยอะๆนะ ขอเงินแม่เยอะๆเตรียมไว้เลย กูดูผมดูทรงเลยว่าน่าจะน่าจะไม่เกินสงกรานต์นะครับผมดูทรงแล้วน่าจะต้องนั่งรถเข้าเรือนจำไม่น่าจะเกินสงกรานต์นะครับสั้นไอ้สั้นนะครับดูทรงนะ ไม่น่าจะเกินสงกรานต์อ่ะดูลักษณะแล้วนะ อืม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คดีเยอะ ทั้งกรุงเทพทั้งภาคใต้ทั้งอะไรโอ้ยนะครับทั้งกรุงเทพทั้งภาคใต้ทั้ง นะ เยอะไปหมดนะครับเยอะไปหมด นะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับอดีตยูทูบเบอร์ลุงป้าคนนี้นะครับนะไอ้เทือกเนี่ยนะครับในนิทานเรื่องนี้ ผมทำนายดวงไว้เลยนะครับ ไม่เกินสงกรานต์ครับ นะไม่เกินสงกรานต์จำคำทำนายดวงผมไว้นะ ไม่เกินสงกรานต์ต้องเข้าเรือนบ้านใหญ่ เพราะไม่มีเงิน ไม่มีเงิน นะครับไม่มีเงิน และคดีของ นี่อีกนะครับเนี่ย ครับ สองคดีนะก็หนักแล้วพรบคอมทุกคนผมการันตีเลยนะไม่เกินสงกรานต์ เพราะมันมีคดีรอลงอาญาอยู่แล้วนะครับ การรอลงอาญา ศาลมีคำสั่งว่า สองปีห้ามมีเรื่องคนเดิม และมึงไปมีเรื่องคนเดิมเนี่ย ทุกคนคิดว่าจะรอดไหมล่ะ คดีต่อไปนะคดีต่อไปฟันธงเลยว่าไม่รอลงอาญานะครับ ถ้าไม่รอลงอาญาก็ต้องทำเรื่องประกันตัวยื่นอุทธรณ์เสียเงินอีก ถ้าไม่ยื่นอุทธรณ์ก็ติดคุกเลย ทีนี้ก็ต้องดูด้วยพฤติกรรมในการคัดค้านการประกันตัวโดนอีก มึงโดนอีกไอ้เทือก ไอ้เวรหยุดได้มึงหยุดซะ นะครับ หยุดได้มึงหยุดซะถ้ามึงไม่หยุดนะกูดูทรงแล้วนะ บ้านใหญ่รอมึงอยู่ จริง เออ บ้านใหญ่รอมึงอยู่นะโอเคนะฝากไว้ให้คิดพิจารณานะ เออ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาโอเคนะครับนะนิทานนะเทือก มอไซค์ขายเอาเงินประกันตัวซะ เชื่อกูนั่งรถไฟไปไปไหน ไปกรุงเทพก็นั่งหมอชิดไปนั่งรถทัวร์ไป ไปถึงจะไปลงใต้ก็นั่งหัวลำโพงไปลงใต้ไป เชื่อกูดิ เออนะ